สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับชาตรามือนะครับที่เป็นชาเขียวถุงสีเขียว ก็คือชาตรามือเนี่ยถ้าเป็นชาเขียวเนี่ยเขาจะมี2สีนะครับก็คือตัวที่เป็นสีเขียวกับสีเหลือง วันนี้พี่อันมารีวิวสีเขียวนะครับก่อนกินเรามาอ่านส่วนประกอบกันนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นใบชาเขียวบดละเอียดพันอัสสัมนะครับ 94% และน้ำตาลอีก 5% นะครับแล้วก็มีการแต่งกลิ่นสังเคราะห์แล้วก็สีสังเคราะห์ด้วยนะครับโอเคครับเนี่ยถ้าเกิดเราแกะมาแล้วแล้วเทลงไปเนี่ยมันก็จะได้ใบชาอย่างนี้ครับซึ่ง ถือว่ามีความหอมนะครับหอมมากเขากลิ่นก็หอมมากแล้วก็เนื่องจากเป็นใบชานะครับคุณจะต้องมีที่ตัวนี้นะครับไอ้ที่กรองชาแล้วต้มนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับแต่ว่าใบชาก็บดยากเนี่ยยังไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับก็คืออย่างเงี้ยมันจะเป็นใบชาอย่างเงี้ยครับเป็นใบเล็กๆเงี้ย ดูมือเนี่ยนะเนี่ยประมาณเนี้ย ก็ถือว่าได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่บดละเอียดเนี่ย มันก็จะมีความเป็นใบชาเล็กๆอยู่นะครับหรือมีเศษก้านอะไรติดมาด้วยอย่างเงี้ย ก็ถือว่าไม่ได้ละเอียดมากโอเคครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าเวลาต้มเสร็จแล้วเนี่ยออกมาเป็นยังไงลืมบอกนะครับนี่ก็เขียนวิธีการต้มไว้ด้วยเขาเขียนว่าใช้ชานะครับ2กรัมต่อน้ำ200มิลลิลิตรนะครับพอดีพี่อันต้ม3ลิตรนะครับพี่ก็เลยใส่ไป30นะครับโอเคคราวนี้เรามาดูอัตราส่วนเขาจะถูกหรือเปล่านะพี่อันต้มไว้3ลิตร เดี๋ยวปิดอันนี้นิดนึง กลิ่นเนี่ยหอมนะครับถ้าเกิดใครดมอยู่ตอนนี้ได้กลิ่นนะโหจะบอกว่ากลิ่นหอม คราวนี้มาดูสีนะครับ เฮ้ยสีเขียวอย่างกับน้ำใบบัวบกอ่ะ อันนี้คือพี่อันต้มมาโดยยังไม่ใส่อะไรเลยนะครับเดี๋ยวจะลองชิมรสชาตินะว่าเป็นยังไงแต่อย่างแรกขอยอมรับเลยว่ากลิ่นมันหอมแต่ว่าสีมันเขียวอย่างกับใบบัวบกเนี่ยโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติ ค่อนข้างน่าแปลกใจนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย เขาบอกว่ามีน้ำตาลอยู่ในเนี้ย 5% แต่ว่าเรากินไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกถึงน้ำตาลเท่าไหร่นะครับแล้วอันเนี้ยตัวนี้เขาบอกเลยนะว่าเป็นชาเขียวที่เราใช้ชาเขียวทำนมนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราต้องลองมาลองใส่นมดูนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ มา คราวนี้ก็จะทำแบบไอ้ที่มันทำเป็นชาเขียวนมนะก็คือใส่นมเข้าไป แล้วก็ชาเขียวนมแน่นอนครับมันก็ต้องมีน้ำตาล แต่พี่อั้นพอดีเป็นประเภทที่ไม่กินมันนะครับดังนั้นพี่อั้นจะไม่ใส่นมข้นหวานนะครับพอดีเป็นคนที่ชอบกินแบบ เขาเรียกอะไร ชาเขียวแบบไม่ใส่นมข้นหวานอ่ะ เพราะช่วงหลังไม่ชอบมันนะครับ แต่บางเมนูก็มีใส่บ้าง โอเค เนี่ยครับพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย สีมันก็จะเหมือนกับสีพวกชานมทั่วไปนะครับเนี่ย ที่เรากินกันเดี๋ยวคราวนี้จะลองดูรสชาตินะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือทำแบบที่เขาบอกนะครับว่าอันเนี้ยมันเหมาะสำหรับทำชานม แต่ว่าพูดตรงๆนะมันก็สีเนี่ยมันก็เหมือนกับที่เรากินในพวกชาไข่มุกครับสีมันได้จริงๆมิน่าเขาถึงบอกว่าต้องเหมาะกับชานมนะครับคราวนี้ก็ชิมรสชาติ เฮ้ย ได้เว้ย คือถ้าเกิดใครกินในพวกชานมนะครับตามโรงเรียนอย่างเงี้ยหรือว่าชานมที่เป็นร้านราคาประมาณเกรด49 59แบบคุณจะได้รสชาติอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยถือว่าทำได้ดีนะครับ กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติทำได้ดีโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ครับก็เหมาะจริงๆแหละกับการที่มันเป็นแบบชานมเพราะว่าสีมันได้นะครับโอเคครับแล้วขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะ